ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 60 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตมรรคศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ทาลนะมันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ และร่วมกันศึกษาในส่วนพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อก้าวไปถึงโลกุตตระ เราทั้งหลายนั้นได้ศึกษาส่วนไหน อย่างไร แค่ไหน ครบถ้วนบริบูรณ์อย่างไร เราก็ได้ธรรมะส่วนนั้นๆของพระองค์ตามกำลังของเราที่ได้ร่วมกันศึกษานะคะ แต่ด้วยการสั่งสมบุญมาดีนั่นเอง จึงรู้ชัดสัมมาทิฏฐิ รู้ชัดสัมมาสังกัปปะมากขึ้นตามลำดับใช่ไหมคะ และรู้ชัดว่าทำไมจะต้องมีการศึกษาและปฏิบัติอันเป็นไปในกุศลศีล ทำไมจึงต้องศึกษาและปฏิบัติอันเป็นไปในสมาธิ เพราะสมาธินั้นมุ่งเป้าหมายเมื่อออกจากสมาธิก็ก้าวไปสู่ยถาภูตญาณทัศนะเป็นที่สุด แล้วประพฤติเป็นลำดับไปในวิปัสสนาจนถึงมรรคผลนิพพานค่ะ เราร่วมกันศึกษาในขณะนี้จากอรรถกถาสัพพาสวะสังวรสูตรในหัวข้ออาสวะที่จะพึงละได้ เพราะการอบรมและได้ศึกษาต่อในส่วนของวิสุทธิมรรคนะคะ ในญาณทัศนวิสุทธิ ซึ่งขณะนี้ก้าวมาถึงมรรคญาณ ญาณในอริยมรรค นั้นก็คือหัวข้อแรก โสดาปัตติมรรคญาณ ซึ่งได้กล่าวไปแล้วนะคะ ในส่วนหนึ่ง อันประกอบด้วยอุปมา ด้วยบุรุษกระโดดข้ามคูค่ะ ซึ่งบุคคลผู้ยังปฏิบัติไม่ถึงนั้น ฟังแล้วก็พอจะเข้าใจได้ ไม่ยากค่ะ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในปัจจุบัน ในขณะฟัง หรือในขณะไตร่ตรองใคร่ครวญธรรมะ หรือในขณะแห่งการสาธยาย หรือในขณะแห่งการสนทนา ว่าจะเป็นโอกาสอันประเสริฐที่จะก้าวไปสู่มรรคญาณให้เกิดขึ้นให้ได้ โดยไม่มุ่งเน้นว่าต้องรอเวลาโน้นเวลานี้ เพราะการที่เราได้ขณะแห่งความเป็นมนุษย์และได้โอกาสในการศึกษาพระสัทธรรมนั้น ก็คือสิ่งที่เราพอจะรู้ได้ว่าเรามีโอกาสอันประเสริฐที่จะก้าวไปสู่มรรคผลนิพพานได้แน่ ตามเยี่ยงอย่างหมู่พระอริยะในอดีต ซึ่งขณะที่ท่านฟังธรรมนั้น ท่านก็คิดว่านี้คือทางที่ท่านจะหลุดพ้น หรือขณะที่แสดงธรรมเอง ท่านก็คิดว่านี้คือเหตุแห่งความหลุดพ้น จึงตั้งใจแน่วแน่ที่จะน้อมประพฤติปฏิบัติให้เป็นไปในขณะนั้น หรือเมื่อขณะที่สวดมนต์สาธยาย ก็ตั้งใจมั่นว่านี้คือเหตุแห่งความหลุดพ้น หรือขณะที่พิจารณาตามธรรมะที่ได้เรียนมา ก็คิดว่านี้เป็นเหตุแห่งความหลุดพ้น และสุดท้ายเมื่อออกจากสมาธิแล้วก็คิดว่านี้คือเหตุแห่งความหลุดพ้น นั้นคือในยุคอดีตท่านคิดอย่างนี้ ท่านจึงตั้งมั่นในขณะทั้งห้า หรือที่เรารู้จักกันในขณะนี้ว่าวิมุตตายตนะห้านั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายนั้นในขณะนี้ได้ศึกษากันมา ทั้งทางด้านการฟัง การอ่าน การสาธยาย การพิจารณาเป็นต้น บางท่านนั้นก็เข้าสมาธิที่ลุ่มลึกและออกมาเพื่อพิจารณาธรรมะต่างๆนะคะ ซึ่งขณะที่ท่านกล่าวในแง่ของการกระโดดข้ามฝั่ง โดยมีเชือกยึด หรือโดยมีไม้ค้ำถ่อเพื่อก้าวไปในฝั่งตรงข้ามนั้น เชือกหรือไม้ค้ำยันนั้น ก็คือลักษณะของธรรมะที่เป็นไตรลักษณ์ คือรูปนามขันธ์ห้านั้นเองที่เป็นอารมณ์ และพิจารณาโดยความเป็นไตรลักษณ์ โดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ซึ่งความเชี่ยวชาญชำนาญในวิปัสสนาของผู้ที่จะก้าวไปถึงมรรค คือโสดาปัตติมรรคนั้น เหล่านี้มีความชำนาญอย่างยิ่งในการเจริญวิปัสสนาในกองแห่งรูปนามขันธ์ห้า หรือจะเรียกว่าอายตนะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ โดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จึงเป็นการประดุจคำที่กล่าวไว้ชัดเจนมากนะคะ แต่คำที่กล่าวเหล่านี้นั้นยังไม่เร็วเท่ากระแสแห่งการเจริญวิปัสสนา ซึ่งเป็นความเร็วของจิต ดีดนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ออกจากกัน ก็แสนโกฏิขณะแล้ว เมื่อวิปัสสนาเกิดต่อเนื่องกันอย่างรวดเร็ว เห็นชัดในความเป็นไตรลักษณ์อย่างชัดเจนแล้วนะคะ ก็กระโดดข้ามฝั่งได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าการตกไปในโลกุตตระนั้นเป็นครั้งแรก จึงส่วนเซไป แล้วค่อยๆทรงตัวยืนอยู่ ซึ่งท่านกล่าวอย่างนี้นั้น เราฟังแล้วเข้าใจชัดเจนใช่ไหมคะ และท่านก็ได้กล่าวถึงว่าพระนิพพานซึ่งเป็นฝั่งโน้นของภพสาม คือในพระนิพพานนั้นไม่มีภพใดๆอีกเลยใช่ไหมคะ ภพสาม คือกามภพ รูปภพ อรูปภพ ส่วนโยนิสี่ คติห้า ทิติเจ็ด และนิวาสะเก้า ซึ่งโยนิสี่คือกำเนิดแบบหรือชนิดของการเกิดนะคะ มีสี่แบบอันได้แก่ชลาภุชะ การเกิดในครรภ์หรือคลอดออกมาเป็นตัว เช่น คน โค สุนัข แมว เป็นต้น ข้อสองคืออัณฑชะ กำเนิดสัตว์ที่เกิดในไข่ ออกไข่เป็นฟองก่อนแล้ว จึงฟักเป็นตัว สัตว์เดรัจฉานเหล่านี้ได้แก่อะไรบ้าง เราก็คงพอจะรู้ใช่ไหมคะ ไก่ เป็ด นก ปลา เต่า จิ้งจก งู เป็นต้น ชลาภุชะ กำเนิดและอัณฑชะกำเนิดนี้ รวมเรียกว่าคัพภเสยกะกำเนิด และเกิดอยู่ในครรภ์ของมารดาก่อน ภายหลังจึงออกจากครรภ์ ในข้อสามสังเสทชะ เกิดในใคร คือในที่ชื้นแฉะหมักหมม เน่าเปื่อย ขยายแพร่ออกไปเอง เช่น กิมิชาติบางชนิดนะคะ อาจจะเกิดในผลไม้บ้าง ดอกไม้บ้าง เน่าเปื่อย ชื้นแฉะนะคะ ค่ะ ในข้อสี่คือโอปปาติกะกำเนิด อันได้แก่สัตว์โลกที่เกิดผุดเต็มตัวในทันที ได้แก่เทวดา สัตว์นรก มนุษย์บางพวก และเปรตบางพวก ท่านว่าเกิดและตายไม่ต้องมีเชื้อหรือซากปรากฏ 31 ภพภูมินั้น สงเคราะห์ลงในคติห้าทั้งหมด ขาดแต่อสุรกายอย่างไรก็ดี ในอรรถกถาแห่งอิติวุตกะเป็นต้น ท่านกล่าวว่าอสุรกายสงเคราะห์ลงในเปติวิสัยด้วย จึงเป็นอันสงเคราะห์ลงโดยบริบูรณ์ คติคือที่เกิดของสัตว์ แบบการดำเนินชีวิตของสัตว์ มีห้าคือ นิรยะก็คือนรกนะคะ ดิรัจฉานก็คือสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เปติวิสัย รวมถึงอสุรกายในที่นี้ด้วย มนุษย์และเทพ คำว่าเทพนั้นรวมถึงพรหมทั้งหลายด้วย ก็ได้แก่ 26 ภูมิ ตั้งแต่จาตุมมหาราชิกาขึ้นไปทั้งหมด สรุปได้ว่ามีอบายภูมิสี่และกามสุคติภูมิเจ็ดรวมเข้าเป็นกามาวจรภูมิ 11 ส่วนรูปาวจรภูมิ 16 และอรูปาวจรภูมิ 4 รวมภูมิทั้งหมด 31 นี้เป็นโลกียภูมิ พ้นจากนี้ไปเป็นโลกุตตรภูมิ ก็ขออ่านทบทวนให้ฟังจากวิสุทธิมรรคต่อนะคะ ซึ่งท่านกล่าวถึงวิญญาณฐีติเจ็ดเหล่านี้เป็นต้นก็คือนัยยะของการขยายในเรื่องของภพภูมิต่างๆซึ่งมีวิญญาณต่างๆรวมทั้งสัญญาต่างๆที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะคะ จึงขอกล่าวต่อในเรื่องของญาณที่ตั้งแต่อุทยพยานุปัสสนาญาณแล้วเหนี่ยวเส้นเชือกคือรูปที่ผูกห้อยไว้กับกิ่งของต้นไม้คืออัตภาพร่างกายหรือว่ายึดไม้ค้ำยันคือขันธ์มีเวทนาขันธ์เป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งโดยการลำพึงของอนุโลมญาณว่าไม่เที่ยงหรือว่าเป็นทุกข์หรือว่าเป็นอนัตตา ซึ่งในการเจริญวิปัสสนาในช่วงแรกๆนั้นต้องพิจารณาในเรื่องของขันธ์ธาตุอายตนะเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารหรือวิญญาณนั้น โดยทั้งสามลักษณะของไตรลักษณ์นะคะคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจนในที่สุดก่อนที่จะก้าวเข้าถึงการตรัสรู้นั้น จะมีความชำนาญในไตรลักษณ์แต่ละอย่างแตกต่างกันออกไปนะคะบางท่านก็รู้ชัดในเรื่องของความไม่เที่ยงบางท่านก็รู้ชัดในเรื่องของความเป็นทุกข์บางท่านก็รู้ชัดในเรื่องของความเป็นอนัตตา ซึ่งแตกต่างกันออกไปโดยอัธยาศัยโดยศรัทธาโดยปัญญาโดยการปรารภความเพียรที่แตกต่างกันออกไปค่ะ กล่าวต่อว่าโลดขึ้นด้วยอนุโลมจิตดวงที่หนึ่งบริกรรมแล้วเป็นผู้มีจิตโน้มน้อมเอียงโอนไปสู่พระนิพพานด้วยอนุโลมจิตดวงที่สองคืออุปจาระดุจบุรุษผู้มีกายโน้มน้อมเอียงโอนไปยังฝั่งโน้นของคูน้ำเป็นผู้อยู่ใกล้พระนิพพานที่ตนจะพึงถึงณบัดนี้ด้วยอนุโลมจิตดวงที่สามดุจบุรุษผู้กระโดดถึงส่วนเบื้องบนของฝั่งโน้นแล้วละอารมณ์คือสังขารรูปหรือเวทนาเป็นต้นนั้นด้วยความดับของอนุโลมจิตนั้นนี้คืออยู่ในวิถีมรรควิถีแล้วนะคะตั้งแต่บริกรรมอุปจาระและอนุโลมนะคะเมื่อตกไปในพระนิพพานที่ปราศจากสังขารซึ่งเป็นฝั่งข้างโน้นด้วยโคตรภูจิตมีพระนิพพานเป็นอารมณ์แต่เพราะเหตุที่ยังไม่ได้อาเสวนะความคุ้นเคยในอารมณ์พระนิพพานเพียงครั้งเดียวจึงยังหวั่นไหว ไม่ตั้งมั่นอยู่ด้วยดีก่อน เหมือนบุรุษกระโดดข้ามคูน้ำ ผู้นั้นซวนเซอยู่ จากนั้นก็ประดิษฐานอยู่ด้วยมรรคญาณด้วยประการฉะนี้นะคะ ชวนะทั้ง7ขณะก็มีบริกรรมอุปจาระอนุโลม โคตรภูเป็นที่ปรากฏพระนิพพานเป็นครั้งแรก แต่ไม่สามารถกำจัดอาสวะอกุศลทั้งปวงได้นะคะ แต่ได้เห็นพระนิพพานแล้ว หลังจากนั้นจึงเป็นไปในมรรคญาณ ข้อ 808 ในญาณทั้งสองนั้น อนุโลมญาณสามารถกำจัดความมืด คือกิเลสที่ปิดบังอริยสัจออกไปได้ แต่ทำพระนิพพานให้เป็นอารมณ์มิได้ ส่วนโคตรภูญาณสามารถทำพระนิพพานนั้นแลให้เป็นอารมณ์ได้ แต่มิสามารถกำจัดความมืดที่ปิดบังอริยสัจไว้ออกไปได้ ในการทำกิจของอนุโลมญาณและโคตรภูญาณนั้นมีอุปมาดังต่อไปนะคะ ซึ่งก็คงได้มีโอกาสศึกษากันต่อหากมีชีวิตอยู่ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ของหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่าย โดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ